เอาเปิดคลิปมากกับไอรถ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เจ้าว่า คอยได้อีหยังมากินเอามื้อนี้ ซื้อไว้ อืดหมดแล้วพี่น้องต้มก๋วยจั๊บนะจ๊ะ มีก๋วยจั๊บขายอยู่มื้อแลงพร้อมเพราะว่าไปอีกตลาดนึง อันนี้ไปเดินที่ตลาดซอยห้างแก้ว ไปอันแวะเติมน้ำมันกันเลยเลยไปตลาดห้างแก้ว น้ำเบิดละส่วนสิมาหอดห้องพี่น้องเอ้ย อืดหมด พิเศษหาที่บาท แต่ว่าเล่งหมดว่าซั่น เครื่องปรุงเขาจะให้เป็นซองมา มื้อนี้อยากกินแบบรสจัดจ้าน พริกใส่ลงไป ขอแบบปรุงแบบรสจัดๆหน่อยนะจ๊ะวันนี้ ขออนุญาตใส่เขียวเด้อยุ้มรส ปึ๊บ เขาให้มาอย่างละสอง ปึ๊บ น้ำส้มน้ำส้มออกให้เบิด พริกป่น น้ำตาลนะจ๊ะ ใส่ลงไป ถ้ากับมีเสริมทับ เป็นพริกผัดผัดเองพี่น้องตั้งแต่สมัย นี่พริกผัด โอ้หอมมันเดิมแช่ตู้เย็นไว้ อืมใส่ลงไปพริกผัด เผ็ดอยู่เด้อนี่ สีสันแบบหนาโดนมากๆเลย ก๋วยจั๊บ แบบก๋วยจั๊บยวน ใส่ซอสพริกลงไป พิสูจน์กินกัน บ่ได้แช่ตู้เย็นไว้ พอพอพอนิดอีกนิดนึง เพิ่มความเจ้มจน มีไก่ทอดหนึ่งชิ้นนะคะ คลุกเลยพี่น้องไปน้ำกับบ่มี ที่จริงน้ำมันหลายอยู่แต่ว่า ส่วนสีหอดห้องส่วนสีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ส่วนสิได้กิน แต่แซ่บของเพิ่นอยู่เคยซื้อมากินเทื่อนึงน้ำซุปเพิ่นแซ่บแซ่บ มื้อนี้ได้ผ่านไปทางนั้นก็เลย คือพอของยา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 ยี่สิบบาทดีโอ้ย ล้นลาม เผ็ดบ่เหมือนกันนะ เปรี้ยวนิดนึง ขอน้ำตาลนิดนึงเออ หมดเกินเด้อหมด ขอแบบเผ็ดหูหลวบอีกนิดนึง ยังเผ็ดบ่ทันสะใจ เอาซ้อนนี่ละตัก ตั้งใจว่าจะกินเผ็ดๆยังว่ามื้อนี้ เปรี้ยวแล้ว ตลาดห้างแก้วก็ใหญ่อยู่พี่น้องตลาด แต่ว่าบ่ค่อยได้ไป เห็นบ่โอ้ตัวดีคือหยังนี่พิเศษแต่ว่าเล่งเพิ่นเบิดว่าซั่นอืมอืมเอาซื้อมาแล้วกินเลยนี่มันสิเหนียวนุ่มดีอยู่อืมอร่อยให้มันอืดอ่ะบ่เผ็ดปานใดเว้ยแต่เริ่มเผ็ดมาแล้วใส่คะน้าพี่น้องใส่หมูเด้งใส่ตีนไก่ใส่เลือดใส่หมูยออันนี้ไก่ทอดทรงเครื่องอยากว่าอยากกินมาหั่นก็เลยไปซื้อข้อไก่ชิ้นละห้าบาทอืมซื้อไว้กินโรงงานมื้ออื่นก๋วยจั๊บยวนหรือก๋วยจั๊บอุบลนั่นล่ะพี่น้องบ่จ้องยำยากดีเลียลืดอืมหมูเด้งแต่มันยังห่อนอยู่ยังอุ่นๆเส้นก๋วยจั๊บมันอมความห่อนจ้ะห้าสิบบาทถ้วยอืมส่งเสียงนะเว้ย <laughs>
เดี๋ยวต้องทำมีแกเล่น
เฮ็ดหยังก่อน
แกเล่เออกินนั่นสิเขาถามให้แกเล่เออ
เออ
เอ็นเกิดดิ
อืมไม่ไปฟังดูเรื่องหรอกพี่น้อง
นี่ข่อยก็กับเมียข่อยผู้เดียว
เออไม่ค่อยฟังดูเรื่องผู้เดียว
แม่ร้าน มันเป็นภาษากลาง เอ้า แต่มันมีเงินพันหนึ่งอยู่ในนี้
ยังล่ะ พันแขนพันขาสิ แขวดียำเบิดกระดูกเลย หมู่บ้านมาได้ลงคลิปพี่น้อง กูอยากหลายแห้ง
มื้อนี้ก็
มันนี่กระไร หมู่บ้านไปแมคโครเลยฮะ ไปซื้ออืม อย่างไร ซอสพริก ของแอโรมแล้วก็ ไปซื้อไอ้ ไข่นกกระทาแน่นั่นนี่โน่น ซื้อของเขาร้านล่ะ มันนี่ก็แลนตำมาตลาด ไปซื้อบักม่วงมาไว้เฮ็ด ข้าวเหนียวบักม่วง ก็เลยดึก
ไปตลาดแลงตองเต็ง
อืม เออ บัดนี้ยังก็เว้นบ่ได้อัดคลิปย้อนว่า พี่สาว พี่ปู เพิ่นซื้อ อิหยังก่อนพิซซ่าบ่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดแก้ม ยามเที่ยงก็เลยบ่ได้พากันออกมา กินข้าว ขอน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่ใส่กล่อง
หึ
ใส่กล่อง ฉัน
อืม มัก มักกินก๋วยจั๊บแต่ว่า หากินยากพี่น้องอยู่นี่อยู่หม่องเขาอยู่หรือว่า หม่องอื่นก็หากินง่ายอยู่ล่ะ อืม จีนกำลังดี ถ้วยขอยส่งมันเลิกเปิดเนาะ ลืมซื้อถั่วดำ เฮ็ดอันขนมหวานมื้ออื่น แล้วสิ บวชมันก็ได้ เปลือกช่วงนี้แตะบ่ได้เลยแพง ราคาค่อนข้างแบบสูง ตลาดโลละห้าสิบบาท
มันจะเป็นโรค
หึ จากโลละ สามห้า แต่พวกมันราคามันสิถูกโลละยี่สิบบาทพวก มันม่วงมันแก้ว มันเขียวมันฟ้าก็ว่าไป เส้นก๋วยจั๊บ อืม แซ่บมาก ฝนก็ตกดีดีพี่น้อง เอ้าไป ฝนตกแต่ว่าเหงื่อแบบเต็มตัว ร้อน ไปตลาดนี่ว่าแม่นคน อาบน้ำบ่ได้เช็ดตัวคนแฮ่ง เป็นคนเหงื่อหลายเนาะ สุดยอด ผู้ใดอยู่แถวอั่น เรื่องของท่าฝากไปชิมร้านยายาหน่อยเด้อพี่น้อง ไปไปซอยเพิ่นนั่น บ่แม่นไปซอยดอกก็ไปซอยนั่นล่ะ ซอยส่งของส่งหยังให้เห็นเพิ่นเฮ็ดยังตกใจหลายหลายอีหลี ยี่สิบบาทหนูเอ้ยกินจนตาสวด
โอ้ my god.
อืม <laughs> ถือเงินไปร้อยหนึ่งนี่บ่ อยากกินตำบักหุ่งก็ได้ก๋วยจั๊บก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวก่อน
ทอน ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบตำบักหุ่งซาวก๋วยจั๊บซาวแปดสิบทอนยี่สิบ เผลอๆได้ก๋วยจั๊บสองถุง อืม มันเผ็ดที่หลังนี่หว่า อืม แต่แม่นก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นลูกชิ้น เหลือไว้ เออ เผ็ด ดึงดับ แซ่บหลาย มันต้องจั่งซี้ แข้งสวยสด อืม อืม จักแซ่บจักหิว ข้าวเที่ยงพี่น้อง บ่มีเวลา มื้อนี้เขาเจ้าสั่งยำออเดอร์ยี่สิบห้าชุด เออ จะมันชื่นใจ อิ่มหนำสำราญพี่น้องบัดนี้ พักผ่อนกายากะมื้ออื่นต่อกันใหม่ อาทิตย์นี้อาจจะได้หยุดสามมื้อนะคะ วันมาฆะหรือวันอิหยังสักอย่างนี่แหละ <laughs> เอาพี่น้อง ไป <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ก็มาเสิร์ฟๆเสียดายแต่มันอืด อืม ถ้าเป็นต้มใหม่ๆกินนี่คือสิแซ่บกว่านี้ อืม อันนี้ก็แซ่บแล้ว ปลาข่อยปูมืด <laughs> ไปพ้อกันคลิปหน้ารักช้างแน่นอนขอให้รักนานๆนะจ๊ะกับ Love you love you อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เก่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย โอ้